สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ Glass Balls <laughs> พลิกลูกแก้ว topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า สายตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มองคุณท่านมองคุณอย่างไรนะคะ อาจจะรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือที่คุณนับถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามตัวเลือกที่สี่ เลือกตัวเลือกที่ดึงดูดความรู้สึกดึงดูดความสนใจของคุณมากที่สุด ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกับตัวเลือกที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่ง อาจจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่านนะคะ ที่เราก็มาเริ่มกันเลย ว่าสายตาครูบาอาจารย์ ท่านมองคุณเป็นคนยังไง หนึ่งดาบ ก็ถ้าเกิดว่าการร่ำเรียนเขียนอ่านอะไรก็คือเข้าใจง่ายอ่ะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบคมเป็นคนที่มีสติปัญญาสูง ถ้าคุณมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ อยู่ใน พลังงานของ นักบวชนักพรตนะคะ ก็คุณเป็นคนที่ มีความ ทะลุปุโป่ง ในสิ่งที่ท่านอบรมสั่งสอน บางทีท่านอาจจะอบรม ไม่เยอะ แต่คุณกระจ่างแล้วคุณก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอ่ะ คุณดูเป็นไม่ขึ้นกับใคร คุณดูเป็นตัวของตัวเองคุณดูเป็นคนที่ ไม่มีลับลมคมในไม่เคลือบแฝง ซื่อสัตย์น่ะนำทางอยู่แล้วความซื่อสัตย์อะค่ะ คุณคุณเอาความจริงมาพูด เอาความจริงมาถกมาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ กระจ่างแจ้งไวกว่าคนอื่น เคลียร์ ครูบาอาจารย์พูดสิ่งใดนำทางคุณไปสิ่งใดคือคุณมองเห็นภาพลึกซึ้งละเอียด ถี่ถ้วน ชัดเจน แม่นยำ เฉียบอะแต่ท่านคงไม่ได้แบบไม่ชมคุณแน่ๆไอมีความรู้สึกว่าท่าน รู้สึกภายในขององค์ท่านนะว่าคุณ คุณเรียนรู้ไวคุณกระจ่างแจ้งคุณคุณดูเป็นปัจเจกนะคะ คุณมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ในการกระทำการพูด ในสิ่งที่ควรนะคะ กล้าในสิ่งที่ควรกล้าอะไรอย่างเงี้ย มีความถ่องแท้ คือไม่ใช่แค่เฉียบคมธรรมดา เหมือนเข้าใจเร็วมาก บางที จูนขึ้นกันได้โดยที่ คือไว แล้ว ลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แก้ปัญหาถูกจุด แก้ปัญหาเร็ว คิดไวทำไว แต่ก็แฝงไปด้วยนี่ไงคะ มารยาทงดงาม ความนุ่มนวล ความอ่อนโยน ไอมีความรู้สึกนะว่าท่านมองว่าคนเป็นคนที่ฉับไวในสิ่งที่ควรฉับไว อ่อนโยนนุ่มนวลในเหตุการณ์ในสิ่งที่ควรอ่อนโยนควรนุ่มนวล เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ลงมือกระทำในสิ่งที่ถูกที่ควร คิด คิดถูกพูดถูกทำถูก อย่างเงี้ย อืม เป็นเด็กน้อยที่ฟังโอวาทท่าน เป็นเด็กน้อยที่ศรัทธาในองค์ท่านจริงๆ ฟังแล้วนำมาปฏิบัติด้วย นำมาคิด นำมาไตร่ตรอง นำมาปฏิบัติ ค่อยๆทำ ค่อยๆอดทน อัศวินเหรียญเป็นพลังงานที่ยอมรับว่าอันไหนตัวเองไม่รู้ก็จะบอกไปตามตรงว่าไม่รู้ จะไม่มีพลังงานแบบยกตนข่มท่าน จะมีแต่พลังงานที่ มีพลังงานความเป็นผู้ให้ ผู้ให้ในลักษณะที่ให้ความเคารพ ให้ ให้ความสะดวกสบาย เหมือนต้อนรับ เหมือนดูแลใส่ใจ รับ รับใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับใช้ อันไหนที่ไม่เกินงาม ไม่เกินควร รับผิดชอบ ดี ให้ทำอะไรก็รับผิดชอบดีมาก แล้วก็คืออัศ อัศวินดาบ แล้วก็มีอัศวินเหรียญ ลึกๆนะเป็นคนที่มีความ มั่นคงเข้มแข็งแกร่งภายใน ทำอะไร ให้ทำอะไร ไหว้ ไหว้วานทำอะไร ก็สำเร็จ แต่จะไม่ใช่คนที่ เอ่อ คิดไวก็จริง พูดไววางแผนไวก็จริง แต่ลงมือปฏิบัติอะ น่าจะขอประณีต ขอเนี้ยบ ขอความเฉียบ คือไม่อยากที่จะกลับมา เอ่อ แก้ไขอะไรมากมายวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ทำทีเดียวให้เสร็จให้จบไปเลย ดูว่าคุณไม่ใช่ชอบ คุณอยู่กับความวุ่นวายความสับสนได้เพราะว่าคุณ คุณเป็นคนที่มองอะไรที่แบบมันเฉียบอะมันเห็น มันเห็นข้อดีคุณเป็นคนที่เห็นข้อดีในปัญหาเห็นข้อดีในความสับสนโอลหม่าน อยู่ได้ในสถานการณ์แบบนั้นคุณไม่ได้เป็นทุกข์ด้วยซ้ำ แต่คุณแค่เป็นคนที่ชอบแก้ปัญหา มองบางทีมองความทุกข์นะคะมองความทุกข์เป็น เป็นสิ่งที่ท้าทายอ่ะ ทำยังไงถึงจะเอาชนะความทุกข์ในใจชนะมารในใจได้ คุณเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องภายในหนึ่งดาบกับเด็กถ้วยเป็นคนที่ มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องภายในถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคุณเป็นผู้ที่ไม่ได้มีคือ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านั่นก็คือท่านก็มองในลักษณะเดียวกันว่าคุณเป็นคน เข้าใจอะไรง่ายละเอียดลึกซึ้งในโดยเฉพาะในด้านของธรรมชาติภาษาธรรมะเงี้ยค่ะบางทีคุณเหมือนเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยการที่คลื่นของคุณกับคลื่นของท่านเนี่ยคือคือจูนกันติด มีกระแสที่สามารถสัมผัสสามารถเข้าใจว่าอ๋อท่าน ส่งสิ่งนี้มาให้คุณแก้ไขในด้านนี้ด้านนี้นะพอคุณได้รับพลังงานนั้นคุณก็รีบจัดการรีบลงมือ รีบรีบหาอุปกรณ์อ่ะไอมองว่ารีบหาอุปกรณ์รีบเคลื่อนย้ายถ่ายเทแต่ว่าทำด้วยความละเมียดละไมละเอียดรอบคอบไปจนถึงจุดหมาย เก่งฉลาดปราดเปรียวมีสติ มีสติมีสมาธิดีนะคะอัศวินเหรียญคือคนที่มีสติมีสมาธิ อัศวินดาบนี่คืออ๋อเข้าใจแล้วเก็ตแล้วเห็นภาพแล้วว่าต้องการอะไรบ้างในการทำสิ่งสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำด้วยความรักทำอะไรก็ทำด้วยความรักแล้วก็เป็นคนที่คิดถูกทำถูกนะพยายามเหมือนคัดกรองอยู่ตลอดว่าถ้าเราจะพูดสิ่งนี้ไปมันจะถูกไหมน่าถูกบุคคลไหมน่าบางที บางบุคคลเนี่ยต้องต้องใช้ความดุนะเขาถึงจะจะเชื่อฟัง บางบุคคลต้องใช้ความนุ่มนวลความซอฟต์เขาถึงจะจำได้อย่างเงี้ยคุณมีวิธีคุณเป็นคนที่มีวิธีในการจัดการแก้ไขปัญหาคุณเป็นนักแก้ปัญหา แล้วก็ปัญหาก่อนที่จะ ไปแนะนำผู้อื่นเนี่ยเหมือนคุณเอามาเทสกับตัวเองก่อน ว่าได้ผลไหมเนี่ย หากใครมาขอคำแนะนำก็อ่ะลองให้ไม่ไม่ได้แบ่งไม่ไม่ได้หวงความรู้นะคะแต่ว่า จะไม่ จะไม่ฟังเขาเล่าว่าแล้วเราไปสอนต่อแต่จะมาจากคัดกรองจากตัวเองก่อน ทดสอบกับตัวเองก่อนให้ชัดเจนให้มีความชัดเจนเผื่อคนอื่นถามมาในลักษณะนี้จะตอบเขายังไงนะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเราก็ไปต่อกับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สองกันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สองอาจจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่านนะคะ ทีเราก็มาเริ่มกันเลยว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ มองคุณเป็นคนยังไงในสายตาท่าน ห้าไม้ Lovers Strength ใต้สำรับนะคะ ควีนไม้ คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีพลังจิตที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะต้องบุกป่าฝ่าดงที่ไหนอ่ะ คุณก็ทำได้ อันนี้ถ้าเป็นในลักษณะของจิตข้างในคุณนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มองว่าคุณจะไม่ปล่อยให้เป็นไปตามอารมณ์ คุณจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากหัวจิตหัวใจของคุณได้ แม้จะต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม คุณจัดการเก่งโดยบุคลิกภายนอกหรือการกระทำในด้านการงานหน้าที่อะไรของคุณ คุณเป็นคนที่จัดการเก่งอยู่แล้ว ดังนั้นการจัดการกับข้างในของคุณย่อมไม่ใช่เรื่องยาก ท่านมองแบบนี้ คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญ มีความองอาจ มีความเด็ดเดี่ยว ภายในตัวในจิตใจของคุณ แต่คุณไม่ใช่คนที่มีอีโก้ คุณสามารถบุกลุยในสถานที่ต่างๆ ที่คนอื่นเขาอาจจะปฏิเสธ แต่คุณทำ คุณมองว่าทุกคนเมื่อเข้ามาในสนามแข่งแล้วอะทุกคนย่อมเท่ากันหมด ทีนี้มองเห็นในลักษณะสนามรบอยู่ภายในหัวจิตหัวใจคุณท่านอาจจะมองเห็นบางทีคุณมีความสับสนวุ่นวาย แต่คุณไม่ได้ปล่อยให้สิ่งสิ่งนั้นมา control คุณได้เลยอะ คุณมีความมั่นใจ คุณมีความชัดเจนในวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตของตัวเองในการควบคุมอารมณ์ควบคุมพฤติกรรมของตัวเองไม่ให้ ไม่ให้มันล้ำเส้นคำว่าศีลธรรมคำว่า The Lovers ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ Queen ไม้นะโดยตัวของคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ บางคนอาจมองว่าคุณเจ้าชู้ แต่คุณเป็นคนที่เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นคนในลักษณะที่มีบุคลิกแบบนี้แล้วคุณพยายามห้ามจิตห้ามใจตัวเองได้พยายามกล้าปฏิเสธ มีความกล้า นะคะปฏิเสธ ต่อผู้ทรงอิทธิพลก็ยังได้เลย คุณมีเส้นชัดเจนว่าสิ่งไหนควรล้ำสิ่งไหนไม่ควรล้ำ คุณกล้าล้ำเส้นนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าหากใครมาล้ำเส้นคุณก่อนด้วยไพ่ห้าไม้เนี่ย ถ้าใครเข้ามาในเส้นคุณก่อนคุณก็กล้าก้าวล้ำเส้นของคนอื่นเหมือนกัน คุณคนนักเลง ดังนั้นความเป็นคนนักเลงของตัวคุณอะย่อมเอาชนะใจตัวเองได้เสมอ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สองขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะทีนี้เราก็ไปต่อกับตัวเลือกที่สามกันเลย สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สามไอจะให้ไพ่สำรับนี้ พยากรณ์นะคะอ่านไอจะอ่านไพ่สำรับนี้ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยว่าสายตาของครูบาอาจารย์ท่านมองว่าคุณเป็นคนอย่างไร Strength เข้มแข็ง องอาจอาจหาญ balance ชีวิต ชอบ balance ชีวิตของตัวเองจะเป็นในด้านของอารมณ์จิตใจ สิ่งขุ่นมัวภายในตัว balance ยังไงนะไม่ให้ ขุ่นเกินไปพยายามที่จะทำให้ขาวสะอาดอยู่เป็นนิด Star The Star สิบเหรียญโอ้โห ไอมองว่าสายตาของครูบาอาจารย์ของคุณมองว่าคุณคือกำลังสำคัญ ในการมอบหมายหน้าที่อะไรสักอย่างหรือคุณมีเส้นทางบางอย่าง ที่คุณกับ ท่าน มีเส้นทางเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกัน ท่านมองว่าคุณคือกำลังสำคัญแล้วคุณมีความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะ ทำให้ได้การนี้เป็นการสำคัญไม่ใช่เป็นเพียงเพราะ ตัวของคุณเอง แต่ว่า มี มีคุณประโยชน์ต่อคนหมู่มาก ท่านประคับประคอง ประคับประคองภายในของคุณเหมือนเหมือนช่วยคุณประคับประคองตัวของคุณเองหรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณขัดข้องหม่นหมองภายในใจไม่รู้ว่าทำไมไอถึงใช้คำพูดว่าหม่นหมองหรือว่า ขุ่นหมอง มันมีบางอย่างที่คุณอยากจะทำให้ใสสะอาด คุณตั้งใจจริงคุณมีความมุ่งมั่น ที่จะฝ่าฟัน ว่ามันมีกำลังของความอยากที่จะ balance ในการใช้ชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Strength กับ Star เนี่ยมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า Strength เนี่ยมี passion ในการขับเคลื่อนมีความมุ่งมั่นปรารถนาโฟกัสกล้าแกร่งที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย Star นี่คือเหมือน คนที่ปล่อยวางนะเสื้อผ้าก็ตามอัธยาศัยแต่ Strength เนี่ยต้องมีมงกุฎนะคะจะเป็นมงกุฎดอกไม้ คือเหมือนหมวกคนละใบเลยอะหรืออันนึงต้องใส่หมวกอีกอันนึงคือถอดหมวก มันมีความ balance อยู่ ในนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณมองว่า เหมาะแล้วอะเหมาะควร ประมาณนี้แหละ สายกลางแล้วนะนี่คือกลางๆแล้วนะพยายาม เอ่อถ้ามันหนักไปก็แบ่งเบามาอีกฝั่งนึงถ้าอันนี้ขาดไปก็แบ่งไปอีกฝั่งนึง เหมือนคุณพยายาม ที่จะ อยู่กับ หน้าที่การงาน ยังไงที่ไม่ให้เสียความเป็นตัวเอง ไม่ให้เสียการปกครองด้วย ปกครองเนี่ยต้องมีอีโก้บ้างพองาม แต่ในขณะเดียวกันก็คือ ไม่อยากจะมีเลยมันหนัก เนี่ย แล้วคุณก็เอาอยู่ คุณมีความแยบยล ในการ ประคับประคองอะทั้งตรงของตัวคุณเองแล้วก็กับผู้คนส่วนใหญ่ด้วย เหมือนพลังงานความเป็นผู้นำยังไงที่แบบไม่ให้คนอื่นมองว่าตัวเอง กระหายในการนำหน้าแต่ถ้าจะปล่อยวางถ้าจะไม่นำพวกเขาเลยพวกเขาก็ดูเหมือนไร้ทิศทาง ดูเหมือนต้องการไม่ใช่ไร้ทิศทางนะคือต้องการใครบางคนที่ช่วยไกด์ให้ช่วยชี้ทางชี้แนะหน่อยพลังงานคุณเหมือนครูบาอาจารย์อะเหมือนครูแนะแนวอะให้เขาไป ไปเชื่อมโยงไปต่อได้ ไอ้ไม่รู้หรอกว่าคุณมีอายุมากหรืออายุน้อยแต่ว่าความเป็น The Star เนี่ยคือดูดีเสมอ ดูเหมาะแก่วัยดูเป็นธรรมชาติแต่ก็ดูมีพลังมี power ในการ ให้ความรู้ให้คำแนะนำอาจหาญที่จะชี้แนะอาจหาญที่จะนำฝ่าด่านมาก่อนทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคือ ได้ประสบการณ์มาด้วยตัวเองแล้วถึงกล้าที่จะแนะกล้าที่จะสบตาแล้วชี้แนะด้วยความจริงใจ ครูบาอาจารย์มองว่าคุณ คุณเหมาะ กับการ สนับสนุนในครั้งนี้คุณดูจริงจังคุณดูจริงใจคุณดู จะเป็นคนที่ พาให้ทุกคนได้รับประโยชน์ต่อตัวของพวกเขาเองโดยที่คุณก็ ไม่ได้ ไม่ได้เหนื่อยหนักหนาสาหัสเพื่อให้คนอื่นได้สุขสบายไม่ใช่ประมาณนั้นแต่เหมือนกับว่าคุณรอดคนอื่นก็ต้องรอดแล้วคนอื่น ไม่ได้ทำให้คุณพังทลายอะทุกคนเหมือนรอดไปด้วยกันเพราะมีคุณนะเหมือนครูบาอาจารย์เชื่อในมือคุณ เหมือนครูบาอาจารย์ประคับประคองคุณอยู่ข้างหลังรู้ว่าคุณศรัทธาองค์ท่านแค่ไหนรู้ว่าคุณกล้าแกร่งแค่ไหนรู้ว่าคุณมีความมุ่งมั่นแค่ไหนแต่ไม่ไม่ใช่เป็นพลังงานแบบยึดติดเพราะมีความเป็น The Star เนี่ยมาดึงตัวเองไว้เหมือนมาคอยคัดกรองตัวเองไว้ว่าเอ๊ะนี่เรายึดติดเกินไปไหมเอ๊ะนี่เราหนักเกินไปไหมฝั่งนี้เบาเกินไปไหมมีความ balance ในตัวคือเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยนะคะนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์มองคุณนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปต่อกับตัวเลือกที่สี่ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สี่อาจจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่านนะคะที่เราก็มาเริ่มกันเลยว่า สายตาของครูบาอาจารย์นั้นท่านมองว่าคุณเป็นคนยังไง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือท่านมองว่าคุณเป็นคนยังไง สองถ้วย น่ารักใจดี จิตใจ เหมือนใครๆก็อยากเป็นมิตรด้วยอะค่ะมีความเป็นกัลยาณมิตรต่อ ผู้ที่พบเห็น ไม่มีพิษภัยต่อใครนั่นก็แสดงว่าข้างในนะเป็นคนที่มีความแกร่งพอสมควรนะให้อภัยง่ายอย่างเงี้ยค่ะปล่อยวางง่ายนะ แปดถ้วยเข้ามา The Star นะคะร่มเย็นเป็นประโยชน์อยู่ที่ไหนก็ ทำให้ผู้คนได้มีพลังงานของความเย็นกายสบายใจนะคะให้ เป็นผู้ให้อ่ะให้กำลังใจให้คำแนะนำ ถ้าไม่มากเกินไปก็ช่วยเหลือปัจจัยได้นะ ชอบทำบุญสุนทานชอบทำกุศลนะคะ แต่ว่าจะมาจากข้างในก่อนนะคะว่าเจตนาคือไม่ได้หวังช่วยใครให้ใครแบ่งปันแล้วอ่ะเออ ไม่ได้หวังอะไรไม่ได้หวัง เกินกำลัง แต่ก็เชื่อว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น มีความศรัทธาสูงแกร่ง ผูกพันศรัทธาสิ่งใดก็แบบผูกพันนะไม่ถึงกับยึดมั่นมีพลังงานที่แบบเอาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอส่วนใหญ่เนี่ยเวลาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอสติสมาธิปัญญาขอให้สามารถแก้ปัญหาได้ขอให้ปลอดภัยนะคะขอได้เอ่อได้รับลื่นนะคะแต่ไม่ใช่ประมาณว่าขอเกินขอเกินกำลังนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะช่วยมากกว่า นะคะ มีพลังงานของผู้ที่ มีมีความเป็นใจบุญตั้งแต่สองถ้วยแล้วแหละจิตใจบุญนะคะ ให้ใครแล้วลืมไปเลยว่าเคยให้จนได้รับกลับมาเองจนตัวเอง คือมาถึงทุกวันนี้ถ้าคุณตำแหน่งเดอะสตาร์เนี่ยถ้าคุณมีชื่อเสียงหรือว่ามีคนห้อมล้อมคุณ สิ่งที่คุณได้มานั้นนะไม่ใช่บังเอิญหรอกคุณสะสมมาเรื่อยๆนะคุณสะสมการให้การเป็นผู้ให้ให้รอยยิ้มให้คำแนะนำที่ดีให้ความหวังความปรารถนาดีมีเจตนาดีมีพื้นฐานอะไรต่างๆที่มาจากในในแนวทางของความดีงามอะ เป็นผิวพรรณดีไอไม่แปลกใจถ้าคุณมีผิวพรรณดีนั่นคือคนมีศีลธรรม นะคะหรือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะมีผิวพรรณที่ไม่ค่อยสวยแต่ไปพบหมอพบแพทย์ที่ใช่ นั่นก็คือเหมือนคุณกลับเข้ามาอยู่ในกรอบในศีลธรรมแล้วผิวพรรณดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมาจากการสะสมในภพชาตินี้การช่วยเหลือแบ่งปันการที่อยู่ในกรอบในศีลอะไรอย่างเงี้ย เออได้ครบบางคนเนี่ยมาในลักษณะที่แบบจะไปศีลแปดศีลสิบไปแล้วนะถ้าแม้จะไม่ได้อยู่ในในในเสื้อผ้าในเครื่องนุ่งห่มในแบบที่เป็นนักบวชก็ตามนะคะ เป็นในลักษณะนั้น แล้วก็เหมือนกับท่านมีความรู้สึกว่า คุณสามารถรับกระแสพลังท่านได้นะคะมีความผูกพันอะไรเชื่อมโยงอะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่ในลักษณะฉันชู้สาวไม่ใช่นะคะเพราะว่าจะมาในแนวสไตล์คือว่าต่างคนต่างมีพลังงานคล้ายกันนะคะเข้าใจกันว่า ต่างคนก็ต่างอยู่ในโลกของของใครของของของมันอะไรอย่างเงี้ย แต่สามารถสัมผัสได้นะว่าอ๋อคือเหมือนกับส่งคำตอบส่งคำถามอะไรประมาณนี้แหละไอมีความรู้สึกนะในการเชื่อมโยงของสามถ้วยเนี่ยเป็นความผูกพันในในลักษณะโซลในลักษณะจิตวิญญาณ แล้วก็แปดถ้วยก็คือว่า ต่างคนก็ต่าง search หาความรู้ ในจิตวิญญาณของตัวเองว่าพัฒนาไปในด้านไหนนะคะ มีมีเป้าหมายที่คล้ายคลึงกัน มีพลังงานที่คล้ายๆกับครูบาอาจารย์ของตัวเองนะคะหากครูบาอาจารย์ของคุณเป็นคนที่เมตตาช่วยเหลืออาจจะไม่ชอบยุ่งไม่ชอบสุงสิงกับใครแล้วก็ ชอบในลักษณะเป็นนักปฏิบัติคุณคุณก็มีพลังงานคล้ายๆประมาณนั้นแล้วคุณก็เข้าใจครูบาอาจารย์ว่าอ๋อท่าน จะคุณจะไม่ ไม่ ไม่ไปรบกวนท่านอะไรบ่อยถ้าท่านแบบ เป็นเป็นบุคคลนะคะยังเป็นยังสามารถมองเห็นได้คือไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีความไม่มีตัวตนถึงถึงจะมีแต่ไม่มีตัวตนอะไรประมาณนี้คุณก็จะสัมผัสได้ถ้าหากองค์ท่านเป็นลักษณะมีความเป็นอริยะอะไรเงี้ยมันก็จะมีพลังงานที่ไม่ถือตัว ตัวของคุณเองแม้จะมีความเด่นดังมีชื่อเสียงก็ตามนะคะ The Star นะคุณจะไม่มีความถือตัวถือตนก็จะคล้ายๆกับท่านคล้ายๆองค์ท่านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สี่ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณจริงๆไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปลาไปก่อนสวัสดีค่ะ